บทที่ 33 พระในบ้าน วันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2517 เป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำ ผู้คนพากันมาวัดป่ามะม่วงแต่เช้ามืด แม้วันคืนจะหมุนเวียนเปลี่ยนไป ปีใหม่มาปีเก่าลาลับ แต่หน้าที่และภารกิจของท่านพระครู ดูเหมือนจะยิ่งหนักกว่าเดิม เพราะผู้คนนับวันจะประสบปัญหาชีวิต ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนกันมากขึ้น ปัญหาชีวิตอันเป็นผลพวงของความเจริญทางวัตถุ เสร็จจากสังฆกรรมในพระอุโบสถแล้ว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงก็เดินมายังกุฏิที่ผู้คนมากหน้ากำลังรออยู่ จากนั้นท่านก็เริ่มวินิจฉัยไขปัญหาให้กับพวกเขาตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีจึงขึ้นไปเจริญพระพุทธมนต์และฉันภัตตาหารเช้าร่วมกับภิกษุอื่นๆบนศาลา พวกชาวบ้านผู้มีศรัทธาจะนำอาหารหวานคาวมาทำบุญที่วัดป่ามะม่วงทุกวันพระ ผู้ทุกข์ร้อนรายแรกเป็นนักธุรกิจมาจากกรุงเทพ หน้าตาของเขาเศร้าหมอง เพราะการค้าขาดทุนร่วม10 ล้าน เขาได้รับคำแนะนำจากญาติว่า เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงท่านแก้ปัญหาเก่ง จึงสู้ด้านด้นมาหาและนั่งตากยุงรอตั้งแต่ตี 4โยมมีอะไรจะให้อาตมาช่วยก็ว่าไปเลย ท่านเป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อน เป็นการพูดที่ตรงไปตรงมา ผมแย่แล้วครับหลวงพ่อ ธุรกิจของผมขาดทุนไปเกือบ10 ล้าน ถ้าหลวงพ่อไม่ช่วย ผมคงต้องล้มละลายแน่ เขาบอกด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน โยมทำธุรกิจอะไรล่ะ ผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปส่งนอกครับ ผมทำมา30 ปีเข้านี่แล้ว2 ปีแรกกำไรดีมาก พอมาปี 16 ก็เริ่มขาดทุน แล้วกิจการก็แย่ลงเรื่อยๆ จนเกือบจะล้มแล้วครับ หลวงพ่อโปรดช่วยผมด้วยแหมอาตมาไม่ได้สันทัดเรื่องธุรกิจเสียด้วยสิไหนโยมช่วยอธิบายกระบวนการของมันให้อาตมาฟังหน่อยสิ แล้วอาตมาจะช่วยตรวจสอบให้ ว่าทำไมมันถึงได้ขาดทุน นักธุรกิจผู้นั้นจึงอธิบายว่า ผมมีโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูป มีทั้งเสื้อผ้าสำหรับเด็ก ผู้ใหญ่ ชายและหญิง ผมจะส่งตัวอย่างไปให้ตลาดดู ตลาดที่ว่าก็มีทั้งประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศยุโรป และประเทศญี่ปุ่น เขาจะสั่งมาทีละมากๆ จนผลิตแทบไม่ทัน ก็รุ่งเรืองอยู่แค่2 ปี มาปีที่แล้วก็เริ่มทรุด ทำให้ขาดทุนย่อยยับ ผมไม่ทราบว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ท่านพระครูจำเป็นต้องรบกวน เห็นหนอ ช่วยตรวจสอบให้ ชั่วอึดใจเดียว ท่านก็พูดขึ้นว่า โยมทราบดีเชียวละ จะให้อาตมาพูดตรงๆไหมล่ะ นักธุรกิจวัย50เศษอ้ำอึ้งอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง แล้วจึงพูดเสียงอ่อยๆว่า ครับ หลวงพ่อพูดตรงๆได้เลยครับ ท่านเจ้าของกุฏิจึงพูดขึ้นว่า ก็โยมเล่นไม่ซื่อกับลูกค้านี่นา เวลาส่งตัวอย่างไปให้เขาดู โยมก็ใช้ผ้าชนิดดีราคาแพง แต่พอเขาสั่งมาจำนวนมากๆ โยมก็ใช้ผ้าอีกชนิดหนึ่งที่ดูคล้ายๆกัน แต่ว่าคุณภาพด้อยกว่า ราคาถูกกว่า โยมทำอย่างเนี้ย เพราะความโลภ อยากได้กำไรมากๆ เขารู้ทันเขาก็เลยเลิกสั่ง อันนี้โยมจะไปโทษลูกค้าเขาก็ไม่ได้ จริงไหมล่ะ ท่านพูดด้วยเสียงที่ตั้งใจจะให้ทุกคนณที่นั้นได้ยิน เพื่อจะได้สอนคนอื่นไปในตัว คนอื่นๆเขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้นล่ะครับหลวงพ่อ บุรุษวัยเกิน50แอบอ้างผู้อื่นเป็นตัวอย่าง ทำให้คนฟังที่ไม่รู้เท่าทันคิดว่า เขาไม่ผิด เพราะใครๆก็ทำอย่างที่เขาทำ อ๋อ หมายความว่าอะไรก็ตามที่คนส่วนใหญ่ทำ ย่อมหมายความว่าสิ่งนั้นถูกต้องดีงามอย่างนั้นใช่ไหม คงไม่ใช่กระมังครับ คนตอบชักไม่แน่ใจ ถ้าอย่างนั้นโยมบอกอาตมามาตรงๆเลยดีกว่า ว่าสิ่งที่โยมทำไปนั้นน่ะมันถูกหรือว่าผิด บอกมาเลยอาตมาไม่ชอบพูดอ้อมค้อม ผิดครับ แต่มันก็ทำให้รวยเร็วนะครับหลวงพ่อ คนอื่นๆเขาก็ทำแล้วก็รวยกันทั้งนั้น นักธุรกิจยังคงมีทิฏฐิ ไม่จริงละมั้ง ถ้าจริงโยมก็คงไม่มาหาอาตมาช่วย หรือโยมจะเถียง ไม่เถียงแล้วครับ หลวงพ่อกรุณาแนะนำผมด้วยเถอะครับ ว่าจะทำอย่างไรธุรกิจของผมถึงจะคืนสู่สภาพเดิม มันก็ไม่ยากหรอกโยม แต่มันก็ไม่ง่าย ถ้าโยมไม่สามารถปฏิบัติตามที่อาตมาแนะนำ ผมจะปฏิบัติตามที่ท่านแนะนำทุกอย่างเลยครับ นักธุรกิจพูดอย่างมีความหวังขึ้นมาบ้าง ดีแล้วล่ะ ญาติโยมทั้งหลายจำไว้เป็นตัวอย่างเชียวนะ ท่านพูดกับทุกคนในที่นั้น บรรดาผู้ที่นั่งอยู่ในกุฏิขณะนั้น ผู้ที่จะมาถามปัญหาแบบเดียวกันอีก 2-3 ราย ท่านก็จะได้ถือโอกาสตอบเสียในคราวเดียวกัน เป็นการยิงปืนนัดเดียว ได้นก3 ตัว เมื่อจะพูดต่อท่านทำความตกลงกับเจ้าของเรื่องว่า โยม อย่าหาว่าอาตมาเอาโยมมาประจานนะ ก็เมื่อกี้โยมว่าใครๆเขาก็ทำกัน ก็แปลว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอับอายใช่ไหม ครับ ผมไม่คิดว่าหลวงพ่อประจาน ถ้าหลวงพ่อทำให้ผมขายดีเหมือนเก่าได้ นักธุรกิจยอมรับหากมีเงื่อนไข ถ้าอย่างนั้นก็จงฟังให้ดี การกระทำของโยมถือว่าเป็นการทุจริต หลอกลวงลูกค้า การหากินทางทุจริตนั้น มันทำให้รวยก็จริง แต่รวยได้ไม่นานก็ต้องเจ๊ง คำสุดท้ายท่านใช้ศัพท์ภาษาจีน เพื่อความทันสมัย แล้วผมจะแก้ไขอย่างไรครับ ประการแรก โยมก็ต้องเลิกหลอกลวงเขาด้วยการยัดไส้สินค้า ใช่ไหม ที่โยมทำอยู่น่ะเขาเรียกว่ายัดไส้สินค้าใช่ไหม อันนี้อาตมาเคยได้ยินแต่เขาพูด ถูกแล้วครับหลวงพ่อ สมัยนี้ใครๆเขาก็ใช้วิธีนี้กันทั้งนั้น ไม่งั้นมันจะไม่รวยครับ นักธุรกิจสนอง นั่นไง เอาอีกแล้วไง อาตมาสอนอยู่แมบแมบ โยมก็มาเป็นแบบเดียวกันอีกแล้ว ท่านว่าตรงๆ ก็มันเรื่องจริงนี่ครับหลวงพ่อ ผมเพียงแต่หยิบยกเอาเรื่องจริงขึ้นมาพูดเท่านั้นเอง ชายวัยเกิน50เถียงอย่างดื้อรั้น โยมนี่ดื้อซะยิ่งกว่าแมวอีก อาตมาว่าแมวมันดื้อแล้วนา ครับ ผมไม่ดื้อแล้วครับ ตกลงผมยอมหลวงพ่อ จะไม่ทำอย่างที่ทำอีก ตัวอย่างสินค้าเป็นยังไง ผมก็จะส่งให้เขาตามนั้นทุกประการ แล้วฝีมือด้วยนะ ไม่ใช่ตัวอย่างตัดเย็บด้วยฝีมือประณีต แต่พอส่งไปให้เขาก็เป็นฝีมืออีกระดับหนึ่ง ท่านพูดดักคอ แหมหลวงพ่อนี่ละเอียดจริงๆ ผมศรัทธาเต็มที่เลยครับเนี่ย เขาชมเป็นครั้งแรก และด้วยความจริงใจ หากท่านไม่พูดเช่นนี้ออกมาเสียก่อน เขาก็คิดอยู่แล้วว่า จะหลอกลวงโดยวิธีนี้ คือใช้วัสดุคุณภาพและราคาแบบเดียวกับตัวอย่าง แต่จะลดความประณีตลง เป็นการประหยัดต้นทุนด้านค่าแรง เมื่อท่านพระครูเตือนล่วงหน้าไว้เช่นนี้ เขาก็จำเป็นต้องเชื่อท่าน ตกลงผมจะทำตามที่หลวงพ่อแนะนำครับ แล้วนานเท่าไหร่ผมจึงจะฟื้นล่ะครับ ยังไม่หมดแค่นี้ ที่พูดมานะเพิ่งได้ประการเดียว ยังมีอีกประการอื่นๆอีก นั่นก็คือโยมจะต้องสวดมนต์ทุกวัน สวดเป็นไหม ไม่เป็นเลยครับ เอาละไม่เป็นไม่เป็นไร เดี๋ยวอาตมาจะแจกบทสวดมนต์ มีคนเขาพิมพ์มาถวายสำหรับแจก ท่านหยิบแผ่นปลิวขนาด 1x คูณ 1.25 ขึ้นมาแจก ในนั้นมีบทสวดมนต์พิมพ์ด้วยตัวอักษรขนาดใหญ่ เพื่อความสะดวกในการอ่าน ท่านส่งให้นักธุรกิจ แต่ปรากฏว่ามีบุรุษอีกสองคนที่นั่งณที่นั้น ขออีกคนละแผ่น คนหนึ่งมีธุรกิจทำกระเป๋าถือส่งต่างประเทศ อีกคนทำรองเท้าหนัง และสองคนนี้ก็ใช้วิธีเดียวกันกับคนแรก คือการหลอกลวงลูกค้า คือใช้วิธียัดไส้สินค้า คนทั้งสามรับแผ่นปลิวมาอ่าน และพูดขึ้นเกือบจะพร้อมกันว่า อ่านยากจังครับ ยากที่ไหนกัน เขาอุตส่าห์พิมพ์ตัวโตๆยังหาว่าอ่านยากอีก ผมหมายถึงข้อความนะครับ เจ้าของธุรกิจกระเป๋าถือว่า อีกสองคนก็คิดอย่างเดียวกัน นั่นเพราะโยมไม่เคยสวดมนต์น่ะสิ นี่อาตมาอุตส่าห์เขียนคำอ่านเป็นภาษาไทยนะ ถ้าเขียนแบบภาษาบาลีโยมจะยิ่งแย่กว่านี้ แต่ก็เอาเถอะ ค่อยๆอ่านไปก่อน แล้วจะจำได้ เมื่อจำได้ก็จะสวดเป็น ถ้าไม่อยากล้มละลายก็ทำตามนี้ เข้าใจไหมล่ะ อ่านหมดนี่เลยเหรอครับ ถูกแล้ว อ่านหมดนี่หนึ่งเที่ยว และอ่านเฉพาะบทพุทธคุณ เท่าจำนวนอายุบวกหนึ่ง ตรงไหนครับที่เรียกว่าบทพุทธคุณ แม้โยมนี่ไม่เอาไหนจริงๆนะ ท่านว่าคนเดียว แต่มีคนร้อนตัวถึง3 คน บทพุทธคุณก็ตั้งแต่อิติปิโสไปจนถึงภควาตินั่นแหละโยม อายุเท่าไรแล้วล่ะ48ครับ เจ้าของธุรกิจกระเป๋าถือตอบ48ก็สวด49จบ แล้วเราจะทำอย่างไรไม่ให้หลงล่ะครับ ผมกลัวจำไม่ได้ว่าสวดกี่จบแล้ว อันนี้โยมหาวิธีเอาเอง อาตมาเชื่อว่า คนที่เป็นนักธุรกิจย่อมหาวิธีจนได้นั่นแหละ ใช้วิธีนับก้านไม้ขีดสิ เจ้าของธุรกิจรองเท้าหนังแนะนำงั้นผมอายุ56ก็ต้องสวด57จบใช่ไหมครับหลวงพ่อ นักธุรกิจคนแรกถามอย่างรู้สึกท้อแท้ ก็ต้องอย่างนั้น ท่านเจ้าของกุฏิตอบ และผมมีเวลาเหรอครับวันๆผมก็ไม่เคยว่างเลย ท่านพระครูรู้สึกอ่อนใจจึงบอกเขาว่า เลือกเอาก็แล้วกัน ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าทำได้ก็จะเห็นผลภายใน3 เดือนเป็นอย่างช้า ให้ภรรยาสวดด้วยได้ไหมครับ ได้ ยิ่งช่วยกันสวดยิ่งเห็นผลเร็ว ถ้าให้สวดแทนผมล่ะครับเขาต่อรอง สวดแทนไม่ได้สิ ช่วยกันสวดนี่อาตมาหมายความว่าต่างคนต่างสวดเท่าอายุของตัวเองบวก1ภรรยาโยมอายุเท่าไรล่ะ46ครับ ก็ให้เขาสวด47จบเข้าใจไหมล่ะ เข้าใจครับ ผมขอบพระคุณมากครับ รู้วิธีแก้ปัญหาแล้วนักธุรกิจผู้นั้นจึงกราบลา ปรากฏว่ามีผู้ตามเขาออกมาอีก2 คน ท่านพระครูประสบความสำเร็จในการยิงปืนนัดเดียวได้นกถึง3 ตัว หลวงพ่อคะ ฉันกับสามีทำโรงงานผลิตเครื่องตกแต่งบ้าน ไม่เคยยัดไส้สินค้าไม่เคยโกงลูกค้า แต่ทำไมทำมาหากินไม่ขึ้นล่ะคะ ผู้ทุกข์ร้อนรายที่2เป็นสตรีวัย30 เศษ หล่อนมากับสามีวัยเดียวกันที่นั่งก้มหน้าคอตกอยู่ข้างๆท่านพระครูตอบไปตามที่เห็นหนอรายงานว่า โยมไม่ปฏิบัติพระในบ้านนะสิ ในบ้านผมไม่มีพระหรอกครับหลวงพ่อ สามีเงยหน้าขึ้นตอบ ถ้าจะมีก็คงเป็นพระพุทธรูปใช่ไหมคะ ไม่ใช่หรอกโยม อาตมาหมายถึง คุณพ่อคุณแม่ของโยมน่ะ เพราะโยมไม่ปฏิบัติท่าน โยมถึงได้ทำมาหากินไม่ขึ้น ฉันก็เลี้ยงดูแกนี่คะเพื่อนบ้านฉันสิอีก ที่เอาพ่อแม่ไปไว้บ้านบางแค หล่อนหมายถึงหน่วยงานหนึ่งของกรมประชาสงเคราะห์ เอาอีกแล้วอ้างผู้อื่นเป็นตัวอย่างอีกแล้ว อาตมาเพิ่งว่าโยมผู้ชายคนนั้นไปหยกหยก ท่านหมายถึงนักธุรกิจที่เพิ่งลากลับไป ขอทีเถอะนะโยมนะ อย่ามองออกนอกตัวเลยให้มองเข้ามาที่ตัวเรานี่ มันมีข้อบกพร่องตรงไหนก็ค่อยๆแก้ไขไป โดยไม่ต้องไปเพ่งโทษผู้อื่นเข้าใจหรือยัง เข้าใจค่ะ หลวงพ่อกรุณาบอกวิธีแก้ไขด้วยเถอะค่ะ ก่อนที่จะแก้ไข โยมก็ต้องรู้ข้อบกพร่องของตัวเองก่อน โยมบกพร่องตรงไหนรู้ไหม ไม่ทราบค่ะ นั่นไงเห็นไหม ตัวของตัวเองก็ยังไม่รู้ และยังเที่ยวไปรู้เรื่องของคนอื่น ถึงยังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับอาตมา เพราะคนอื่นๆ เขาก็เป็นแบบโยมนี่แหละ สตรีวัย30มีสีหน้าดีขึ้น เมื่อรู้ว่าตัวเองไม่ได้บกพร่องเพียงผู้เดียว อย่างน้อยๆก็ยังมีเพื่อน หลวงพ่อช่วยชี้ข้อบกพร่องของดิฉันด้วยเถอะค่ะ แล้วฉันจะได้หาทางแก้ไข เอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็ฟังให้ดี โยมไม่ปฏิบัติพ่อแม่ หมายความว่าโยมให้ท่านอยู่ที่โรงงาน อยู่ห้องอับอับมืดมืด ให้กินข้าวรวมกับคนงานในขณะที่โยมอยู่บ้านหลังใหญ่กับสามี แล้วก็ลูกๆมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ที่อาตมาพูดมาเนี่ยจริงหรือเปล่า จริงค่ะ หล่อนพูดเสียงเครือและมองเห็นข้อบกพร่องของตัวเองอย่างชัดแจ้ง ดีแล้วที่โยมยอมรับผิด ทีนี้อาตมาจะบอกวิธีแก้ไข โยมต้องรับท่านเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกับโยม กลับไปเนี่ยไปจัดการเสีย โยมกินดีอยู่ดีอย่างไรก็ต้องให้พ่อแม่กินดีอยู่ดีอย่างนั้นด้วย เอาละ โยมกลับไปหาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ไปกราบขอขมาท่าน เอาน้ำล้างเท้าให้ท่าน แล้วก็ให้ท่านอโหสิกรรมให้ แล้วกิจการของโยมก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นโดยลำดับ ทำได้ไหมล่ะ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นหนูกับสามีขอกราบลา คราวนี้หล่อนเปลี่ยนจากดิฉันมาเป็นหนู เจ้าทุกข์รายที่สาม กำลังจะเอื้อนเอ่ยธุระ นายสมชายก็คลานเข้ามาขัดจังหวะว่า หลวงพ่อครับนิมนต์ขึ้นศาลาครับเลยเวลามาหลายนาทีแล้ว อ้าวได้เวลาแล้วหรือ ได้มาหลายนาทีแล้วครับ นายสมชายย้ำ ท่านจึงพูดกับผู้ที่นั่งณที่นั้นว่า ประเดี๋ยวนะขอเวลานอกก่อน ญาติโยมไปทานอาหารกันก่อนที่โรงครัว เขาคงเตรียมเสร็จแล้ว เชิญทุกคนเลยนะ ใครมาวัดป่ามะม่วงแล้วไม่ได้ทานอาหาร ก็ถือว่าไม่ได้มา พูดแล้วท่านก็ลุกจากอาสนะเพื่อเดินไปยังศาลา สาวรุ่นรุ่นคนหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาหา หล่อนคุกเข่าลงตรงหน้าท่าน ประนมมือพร้อมกับพูดว่า หลวงพ่อคะ ขอเวลาหนู1 นาทีค่ะ หนูมีธุระด่วนมาก หล่อนพูดอย่างรีบร้อน และไม่อาจรอคิวได้ พูดไปเลยหนู ท่านอนุญาต พี่สาวหนูถูกรถชนอาการสาหัสค่ะ ตอนนี้อยู่ห้อง ICU หนูมาขอบารมีหลวงพ่อขอให้เขารอดชีวิตด้วยค่ะ ท่านพระครูรู้ว่าบรรดาคนที่มาในวันนี้ ก็ยังมีอีก3 ราย ที่มีจุดประสงค์เดียวกับเด็กสาว จึงบอกพวกเขาว่าเอาละ คนที่มีธุระเรื่องเป็นเรื่องตายให้จดชื่อแล้วก็นามสกุลใส่พานวางไว้ ที่อาสนะของอาตมา ชื่อคนที่กำลังจะตายน่ะ ไม่ใช่ชื่อของคนมาหา ท่านจำเป็นต้องบอกให้แจ่มแจ้ง เพราะมนุษย์แต่ละคน ระดับสติปัญญาไม่เท่ากัน และ ความผิดพลาด คลาดเคลื่อนก็เคยปรากฏมาแล้วบ่อยครั้ง พูดจบท่านก็เดินไปยังศาลา บรรดาเจ้าทุกข์ทั้งหลายก็พากันเดินไปยังโรงครัว เพื่อรับประทานอาหาร1 ชั่วโมงผ่านไป เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงก็เดินกลับมายังกุฏิ ท่านขอตัวเข้าไปล้างมือและบ้วนปากในห้องน้ำใต้บันได แล้วจึงออกมานั่งที่อาสนะ ในพานมีกระดาษ4 แผ่นวางอยู่ท่านหยิบขึ้นมาอ่านทุกแผ่นแล้วพูดขึ้นว่า ดูเอาเถอะใครจะเป็นจะตายก็ต้องไม่ให้อาตมาช่วย ยังกับอาตมาเป็นผู้วิเศษนะโยมนะ ท่านพยักพเยิดกับเจ้าทุกข์ที่นั่งอยู่แถวหลังสุด หลวงพ่อครับ ผมสงสัยจังครับ คนที่กำลังจะตาย เราช่วยไม่ให้ตายได้จริงๆเหรอครับ คนถามเป็นบุรุษวัย50เขาเรียกมาใช้คำว่าเราแทน หลวงพ่อ มันก็ขึ้นอยู่กับกรรมนั่นแหละโยม ถ้าเขาจะต้องตายจริงๆ อาตมาก็ช่วยไม่ได้ อย่าว่าแต่อาตมาเลย ต่อให้ผู้วิเศษที่ไหน ก็มายับยั้งความตายไม่ได้ ที่ว่าขึ้นอยู่กับกรรม นั่นหมายความว่า ถ้าเขายังมีกรรมดีอยู่บ้าง อาตมาก็ช่วยเพิ่มให้ได้ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเขาไม่มีกรรมดีอยู่เลย ก็ช่วยไม่ได้ เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆก็คือ มันเหมือนกับแบตเตอรี่ ถ้าอาตมาชาร์จไฟมาให้ แต่แบตเตอรี่หม้อนั้นเก็บไฟไม่อยู่ มันก็จะรั่วออกหมด เรื่องอย่างเนี้ยมันซับซ้อน แต่อาตมาพูดมาก็ใช่ว่าจะถูกทั้งหมด เพราะมันมีปัจจัยอื่นๆมาประกอบอีก ถ้าจะอธิบายโดยละเอียดวันนี้ทั้งวันก็ไม่จบ เอาเรื่องเฉพาะหน้าดีกว่า เมื่อท่านพูดดังนี้ ผู้มีทุกข์รายที่สามจึงเอ่ยธุระของตน หลวงพ่อครับ ผมมีปัญหาเรื่องลูก ลูกชายลูกสาวผมเอาดีไม่ได้สักคน ทั้งที่ผมกับภรรยาเลี้ยงดูเขาอย่างดี ผมเป็นวิศวกร ภรรยาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่ลูกไม่เอาถ่าน ไม่เจริญรอยตามพ่อแม่เลยสักคน วิศวกรวัย50ระบายความอึดอัดขัดข้องใจออกมา โยมมีลูกกี่คน4 คนครับ เป็นหญิง2ชาย2แล้วเขามีครอบครัวกันหรือยัง คงยังมั้งครับ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่กับพ่อแม่เลย พากันหนีออกจากบ้านหมด เห็นว่าลูกชายไปเป็นอันธพาล ลูกสาวไปเป็นนักร้องตามครับตามบาร์ เขาพูดอย่างขัดเคือง เห็นหนอ ทำหน้าที่อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องให้เขาบอก ท่านรู้ความเป็นไปของครอบครัวนี้เป็นอย่างดี จึงได้พูดขึ้นว่า โยมไม่น่าทำรุนแรงกับลูกนี่นา ด่าว่าเขาแล้วยังไม่พอ ยังไปเตะไปต่อยเขาอีก ลูกเขาเป็นหนุ่มเป็นสาว โยมไปเตะเขา เขาก็หนีไปน่ะสิ แล้วภรรยาโยมก็ด่าลูกแทบทุกวัน ใครเขาจะอยู่ด้วยล่ะ วิศวกรผู้นั้นนั่งก้มหน้า นึกถึงความผิดพลาดที่ทำไว้กับลูก และผมจะทำยังไงครับหลวงพ่อ ผมอยากให้ลูกๆกลับมาครับ โยมต้องสวดมนต์ ทำอย่างที่อาตมาแนะนำนักธุรกิจไปเมื่อสักครู่นี้ ทำได้ไหม ท่านพูดพร้อมกับส่งบทสวดมนต์ให้แผ่นหนึ่ง ช่วยกันสวดนะ ทั้งโยมและภรรยาโยมนั่นแหละ สวดเสร็จก็แผ่เมตตาไปให้ลูกๆขอให้เขามีความสุขความเจริญ ไม่ช้าเขาจะพากันกลับมา และอย่าไปดุไปว่าเขาอีกนะ ให้พูดกับเขาดีๆทำได้ไหม ได้ครับ บุรุษวัย50รับคำหนักแน่น แล้วจึงถือโอกาสกราบลา ท่านพระครูช่วยแก้ปัญหาให้เจ้าทุกข์อีกหลายราย กระทั่งถึงเวลา 11 นาฬิกา จึงบอกให้พวกเขาไปรับประทานอาหารกลางวันที่โรงครัว ส่วนท่านก็ถือใบรายการชื่อคนที่กำลังจะตาย4 ราย ขึ้นไปข้างบน เพื่อจัดการส่งพลังไปช่วยเหลือ ยังมีเวลาอีก1 ชั่วโมงกว่าพวกเขาจะรับประทานอาหารเสร็จ และ1 ชั่วโมงนี้ก็เป็นคน4 คนที่ญาติระบุว่ากำลังจะตาย ชั่วโมงต่อๆไปก็เป็นของเจ้าทุกข์รายอื่นๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปเสร็จตอนกี่ทุ่มกี่ยาม เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ท่านมีชีวิตอยู่เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นโดยแท้